คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยเมื่อมีอาการคัดจมูกยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
ใครมาที่วัดนี้เนี่ยเหมือนถ้าได้ไปที่นั่นเนี่ยแล้วไปนั่งวิปัสสนาเนี่ยเหมือนจะได้รับพลังดีๆเข้ามาในตัว
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นคุณแจ็คลงมารู้สึกไงบ้างพี่
เย็น เย็นมากเย็นมาก
หลวงพ่อท่านจะนั่งวิปัสสนาในนี้
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปถ้ำด้านในเห็นบอกว่าข้างในนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อแดง
ครับ
ยังไงบ้างฮะ
ก็ท่านได้นั่งวิปัสสนาในถ้ำ
ครับ
แล้วก็สมัยนั้นน่ะยังไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
อืม
ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่สงบ
สงบที่สุดก็คือเรียก
อ่า
ใช่
ง่ายๆว่าถ้าสมมติใครมาที่วัดนี้เนี่ยเหมือนถ้าได้ไปที่นั่นเนี่ยแล้วไปนั่งวิปัสสนาเนี่ยเหมือนจะได้รับพลังดีๆเข้ามา
ใช่
อ่
ในตัว
ครับใช่ใช่ครับ
า
คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยก็จะมาเที่ยวแต่ไม่ได้รู้ประวัติอะไรมากมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฮะ
อืม
ถ้ำนี้ก็คือชื่อถ้ำว่าถ้ำพระเจ้าเสือ
เนี่ยครับพอลงมาด้านซ้ายพอด้านซ้ายจะเห็นเลยครับเนี่ยตรงนี้
โอ้เย็นนะนี่เย็นเลยเนี่ยนะรู้สึกเย็นเลย
โอ้เย็นเลยอ่ะ
ลงมาทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นที่นั่งวิปัสสนาของหลวงพ่อแดง
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
อ๋อข้างในจะมีอะไรฮะ
เดี๋ยวให้น้องแจ็คลองเปิด
อืม
อุ้ย
จะแคบนิดเดียวเองครับด้านนี้ หลวงพ่อท่านจะนั่งวิปัสสนาในนี้
อ๋อหมายถึงหลวงพ่อแดง
ใช่
นั่งในนี้
ใช่ครับ
ตอนแรกผมนึกว่านั่งแถวๆนี้
ไม่ด้านในเลยครับแคบนิดเดียวเอง
ข้างในนี่เลย
คือสมัยก่อนเนี่ยยังมีประตูตรงนี้ไหมครับหรือว่าไม่มี
มีครับเนี่ยเดิมเลยเนี่ย
ก็คือท่านมานั่งนี้แล้วท่านปิดประตูไหมหรือว่าท่านเปิดไว้
ปิดครับ
มืดมืดอย่างนั้นเหรอครับ
ปิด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 ท่านปิดเลยนั่งภาวนาเนี่ยใช่ครับพอท่าน
นั่งมืดมืด
นึกจะทำสมาธินั่งวิปัสสนาท่าน
อ่า
เข้ามาในนี้เลยครับ
แล้วตอนนี้อะครับพี่ผู้ใหญ่ถ้าสมมติมีพระภิกษุสงฆ์หรือว่าฆราวาสอยากมานั่งในนี้ได้ไหม
อ๋อใน นี้ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ครับส่วนใหญ่จะมานั่งด้านล่าง
อืม
วัดดังเมืองเพชรแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของความสวยงามของสถาปัตยกรรมและคุณค่าของศิลปะรวมถึงวัตถุสถานทางศาสนาต่างๆที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำนับสิบ
เป็นคุณแจ็คลงมารู้สึกไงบ้างพี่
เย็น เย็นมากเย็นมาก
อืม
รู้สึกสบายใจเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าคุณผู้ชมมาเนี่ยคือจะรู้สึกได้เลยว่าเงียบสงบ
โอ
ใช่ครับ
นี่นะฮะด้านล่างก็จะมีพระพุทธรูป
้ เยอะมาก
อันนี้พระ บางทีจะมีชาวบ้าน มาสร้างถวายใช่ครับ
ครับ คือต้องบอกเลยว่าเข้ามาถึงตอนนี้ตรงจุดประมาณตรงกลางเลยนะรู้สึกได้เลยว่าแบบเหมือนเงียบสงบแล้วก็ไม่คิดเลยว่าแบบพอลงมาแล้วมันจะนิ่งมันจะนิ่งแล้วก็เย็นด้วยข้างในนี้นะฮะ
อืม อืม
ครับเงียบสงบ
ครับแล้วด้านในนู้นคือ
อืม
ที่ฝึกจิตนั่งสมาธิของ พระภิกษุ
พระภิกษุ
อ่ะ
ใช่แล้วก็ฆราวาสทั่วไปก็เข้ามาครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับ
เกิดจากธรรมชาติล้วนๆ
อืม
อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยพระท่านจะมานั่ง
ลึกมากๆเลย
วิปัสสนา
ครับ
อืม
นั่งฝึกสมาธิครับเนี่ยครับเนี่ยแล้วแต่ท่านจะ
ฮะ
เลือกห้องไหน ทางด้านขวามือเราเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับก็คือถ้ำประทุนเรือ
อืม
ส่วนซอกผนังถ้ำนั้นก็จะมีประทุนเรือที่ทำด้วยไม้เก่าแก่ว่ากันว่าเป็นประทุนเรือที่พระเจ้าเสือเคยถวายพระอาจารย์แสงอดีตเจ้าอาวาสที่พระเจ้าเสือนับถือ
ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของชายหนังตะลุงครับ
ฮะ
ชายหนังตะลุง
อ๋อที่เหมือน
อ๋อตรงจุดนี้
นี่แหละครับใช่ครับใช่ชายหนังตะลุง
เวทีอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
สมัยผมเด็กๆเนี่ยแย่งกัน นั่งตรงเนี้ย
อ่า
คนนะส่วนใหญ่เขาจะบนบานศาลกล่าวแล้วเขาจะมาแก้บนนะช่วงแก้บนเขาจะมาแก้ช่วงสงกรานต์
ฮะ ครับ
อืม
ให้หลวงพ่อท่านดู ซึ่งหลวงพ่อท่านไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ใช่เนี่ยตรงนี้จะตลอดเลยครับ
อืม
เด็กๆผมก็มานั่งคนจะเยอะมากครับสมัยนั้นคนเยอะมาก
ถ้ำที่มีชื่อเสียงของวัดที่สายมูเตลูห้ามพลาดมีทั้งถ้ำพระพุทธไสยาสน์ที่ประดิษฐานพระนอนองค์ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีโบสถ์เมียน้อยเมียหลวง ตามเรื่องเล่าที่ว่ากันว่าสร้างโดยเศรษฐีคนหนึ่งโดยได้สั่งให้นำอัฐิของตนมาไว้ที่เจดีย์นี้
สมัยก่อนก็น่าจะเป็นพวกคหบดีมีทรัพย์มาก มาจัดสร้าง หลังหนึ่งโดยใช้ภรรยาสร้างแล้วก็เนื่องเกิดความไม่พอใจกันซึ่งกันและกันก็เลยสร้างสองหลังขึ้น เมียน้อยหลังหนึ่งเมียหลวงหลังหนึ่งแล้วก็ตัวเองก็ได้สร้างเจดีย์ขึ้นมาอธิษฐานยอดเจดีย์เอียงไปทางในแสดงว่า รัก คนนั้นมากกว่าจะเป็นในตามตำนานที่เล่ามา
ปรากฏว่าที่เราเห็นเนี่ยยอดของเจดีย์นี้จะเอียงไปทางเมียน้อยมากกว่าถึงแม้จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์จะทำให้ตรงให้อะไรแต่ก็ไม่สามารถที่จะ ต้านแรงอธิษฐานที่สร้างกันไว้แต่แรกได้ก็จะเอียงไปทางวิหารเมียน้อยที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน
อีกหนึ่งบุคคลครับที่นับว่านับถือศรัทธาหลวงพ่อแดงมา 8-9 ปีแล้ว
ครับ
แน่นอนความศรัทธามักจะเกิดปาฏิหาริย์และแน่นอนปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับเขาจริงๆเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อขอต้อนรับคุณพายุฮะสวัสดี
พี่พายุสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับแจ็คสวัสดีครับ
พี่พายุนี่ต้องบอกว่าเป็นคนประจวบคีรีขันธ์ใช่ไหมฮะแล้วก็เพื่อนเนี่ยแนะนำให้มารู้จักหลวงพ่อแดงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นมารู้จักหลวงพ่อแดงได้ยังไงครับ
ก็คือตั้งแต่สมัยเรียนนะครับก็มีเพื่อนคนนี้เป็นคนเพชรบุรีแต่เราเรียนกันที่หัวหินประจวบพอเรียนจบทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงาน
ครับ อืม ครับ ฮะ
ซึ่งผมก็ ดิ้นรนตัวเองไปทำงานอยู่ต่างประเทศทำงานได้สักพักแล้วก็กลับมาเมืองไทยมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
ครับ
ตอนนั้นทำธุรกิจอะไรฮะ
ร้านอาหารครับก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไร ก็ได้ไปเจอเพื่อนคนนี้ครับที่เป็นคนเพชรบุรี ก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องพระ เพื่อนก็แนะนำว่าเฮ้ยกลับมาแล้วอ่ะลองไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อแดงดู
อืม
ซึ่งเราเองอ่ะ ยังไม่เคยไปกราบท่านเลยอะไรเงี้ยครับเราก็ไปลองกราบไหว้ขอพรท่านดูตอนนั้นนะ
อ่า
ก็เพื่อนก็จะเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยลองหาวัตถุมงคลของท่านมาเอามาใช้ติดตัวไว้บ้างนะเผื่อชีวิตจะดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตอนนั้นเราแค่ต้องการโฟกัสถึงเรื่องว่าอยากให้ชีวิตเราดีขึ้น
อืม
คือตั้งแต่นั้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็รับรู้ได้เลยคือแบบ ชีวิตเหมือนเปลี่ยนไปเลยครับ ซึ่งตอนนั้นนะตัวชีวิตผมเองเนี่ย ไม่ได้มีแม้กระทั่งบ้านหรือแบบที่ดินเป็นของตัวเองเลย
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเริ่มศรัทธาท่านมากก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงเรื่องทำธุรกิจเริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ยฮะผมยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะอะไรเงี้ยอยากเอารูปท่านเนี่ยไว้ในบ้านซึ่งผมมาไป
อืม
อืม
เจอบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านที่ผมชอบมาก
ครับ
ก็ไปขอซื้อเขาตอนแรกเขาก็ไม่ขายหรอกแต่ไปไปมาๆอีกท่าไหนไม่รู้เขาก็ยอมขายให้เรา
ในราคาที่เรามีเงินด้วย
ใช่ครับตอนนั้นก็เราพอมีกำลังที่จะซื้อได้
อืม
แต่ก็คือบ้านทุกวันนี้ก็คือเป็นบ้านที่ผมอยู่คือหลังจากนั้นชีวิตผมเปลี่ยนไปเลย
อืม
ก็คือทุกวันนี้เหมือนเวลาเราออกจากบ้านอะไรเงี้ยผมแค่แบบได้กราบไหว้รูปหลวงพ่อแดงก่อนออกจากบ้านอ่ะก็เหมือนแบบเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแล้ว
อืม ครับ
ครับ
จนนับถึงตอนนี้พูดถึงเรื่อง ที่คุณก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะศึกษาหลวงพ่อแดงแล้วถึงรู้ว่าท่านมีวิชาคาถาอาคมเยอะ
ครับ
กับคุณเองเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวไหมฮะ
คือส่วนตัวผมเองเนี่ย เวลาถ้าเราจะต้อง เหมือนอยากจะขอเรื่องเกี่ยวกับงานอะไรสักอย่างเนี่ย ทุกครั้งที่แบบไปกราบไหว้ขอพรท่านน่ะก็มักจะสำเร็จ
ครับ
ประมาณเนี้ยครับ
เวลา เรียกได้ว่าโอเคล่ะเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนที่คุณว่าศักดิ์สิทธิ์ถ้าเอามาห้อยไว้เฉยๆเราทำชั่วเราทำไม่ดีไม่ปฏิบัติ
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นแค่เศษเหล็ก
ครับ
อันนี้พูดถูกใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อย่างคุณเองเนี่ยโอเคละในคอของคุณนี่คือหลวงพ่อแดง
ใช่ครับ
รุ่นหนึ่งเหมือนของคุณแจ็ค
ใช่ฮะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ครับเหมือนกันเลย
เคยแบบว่าถ้าออกจากบ้านไปแล้วแบบไปแบบไกลๆหลายกิโลแล้วลืมห้อยท่านอ่ะต้องขับรถกลับมาไม่งั้นจะวันนั้นจะไม่แบบไม่สบายใจ
ไม่อุ่นใจอืม
หมายถึงว่า ต้องติดตัวตลอดเลย
ต้องติดตัวตลอด
ถ้าขับออกไปแล้วลืมท่านก็วนมาเลย
ใช่ใช่ครับคือต้องมีท่านติดตัวตลอด ไม่งั้นจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยวันนี้จะไม่ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทุกวันนี้ท่านยังอธิษฐานจิตอยู่นะเหรียญรุ่นหนึ่งตอนนี้อยู่ในปากท่าน
หลวงพี่เนี่ยได้มีการมอบเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมให้กับแฟนๆนะครับคชาภาพาไปมูครับ
เขาพูดว่ามีวันนี้ได้เพราะบารมีหลวงพ่อแดง
สนับสนุนโดย เมื่อมีอาการคัดจมูก ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง